สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณากันว่าในช่วงต้นปี 2568 นั้น แต่ละลัคนาราศีจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในด้านใด ซึ่งสมัยก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงต้นปีนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน บางคนก็เป็นด้านความรักความสัมพันธ์ บางคนนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินตั้งแต่ต้นปีเลยก็เป็นไปได้ ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าในช่วงต้นปี 2568 แต่ละลัคนาราศีคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพราะอาจจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าในขณะนี้ดาวพระพฤหัสบดีดาวศุภเคราะห์ใหญ่ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาดาวพระพฤหัสนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีตุลค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแบบนี้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีปัญหากับคนรอบข้างปัญหาในแง่มุมของความสัมพันธ์ปัญหาในแง่มุมของการพูดการเจรจาหรือมีความติดขัดในแง่มุมของการเข้าสังคมก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามในช่วงต้นปี 2568 หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมีเกณฑ์พลิกผันเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะสิ่งที่เด่นชัดเลยนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีจากที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนก็จะเข้าสู่สภาวะการเดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะแต่ดาวพระพฤหัสก็ยังโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนที่เสียนะดังนั้นชาวลัคนาราศีตุลยังต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบค่ะมีอุปสรรคมีปัญหามีเรื่องราวของภาระหนี้สินมีเรื่องราวของสุขภาพการทะเลาะเบาะแว้งคดีความอุปสรรคเหล่านี้มันยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้มีเกณฑ์ที่จะส่งผลกระทบต่อตัวคุณได้แต่ในแง่มุมที่ดีในแง่มุมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ยสมัยมองว่าจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้นสามารถเอาชนะศัตรูได้ค่ะใครที่มีศัตรูคู่แข่งคู่อริคนที่ไม่หวังดีต่อตัวคุณนะคะเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นภัยแก่ตัวคุณสิ่งเหล่านั้นจะแพ้ภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูแพ้ภัยคุณหรือศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ปัญหาเหล่านั้นมีเกณฑ์คลี่คลายค่ะ ดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นเพราะได้โคจรเดินหน้าเป็นปกติ ก็จะหนุนนำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลได้ผ่านพ้นกับเรื่องราวแย่ๆ ในช่วงปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีตุลประสบพบเจอปัญหามาหลากหลายรูปแบบนะคะ หลายๆคนนะคะก็เจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ เพราะไม่ใช่แค่ดาวพระพฤหัสบดีที่มาอยู่ในเรือนมรณะ แต่ก็มีดาวมฤตยูซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ได้โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะร่วมกันกับดาวพระพฤหัสด้วยค่ะ และเมื่อดาวใหญ่สองดวงสถิตอยู่ในภพใดเรือนใดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในภพนั้นเรือนนั้นอย่างชัดเจน มรณะตีความหมายได้หลายด้านนะคะ ถ้าจะตีในด้านลบนะก็จะหมายถึงการสูญเสีย การสูญสิ้น การจบการจากจากของที่คุณรักจากสิ่งที่คุณรักจากคนที่คุณรักค่ะ หรือถ้าตีความหมายในด้านดีนะคะ นั่นก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลง จบจากบางสิ่งได้เริ่มสิ่งใหม่ หรือมีโอกาสได้มรดก ได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่ชิ้นโต ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีธนูอาจจะได้สูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นญาติทางคุณหรือญาติทางแฟนคุณก็ตามนะ ในกรณีของคำว่าแฟนเนี่ยโดยมากแล้วนะคะ ก็จะพิจารณาถึงคนที่แต่งงานกันหรือเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนั่นเองค่ะ และถ้าเป็นในแง่มุมที่ดี ชาวลัคนาราศีธนูหลายคนหลายท่านอาจจะเจอช่องทางใหม่ๆในการทำงาน มีการเปลี่ยนแปลง มีการปฏิวัติ รูปแบบการทำงานใหม่ๆเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นในช่วงจังหวะที่คุณได้เดินทางไปต่างประเทศ ได้ไปเที่ยวพักผ่อนเปิดหูเปิดตาเปิดโลกกว้าง ลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะแล้วยิ่งเข้าสู่ปี 2568 โดยเฉพาะในช่วงต้นปี การเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดก็จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีตุลอีกครั้งหนึ่ง ดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติอยู่ในเรือนมรณะ สมัยมองว่าจะมีข่าวดีเรื่องมรดกค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางคนได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถ หรือบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ที่ได้ซื้อแล้ว แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณปลดหนี้ค่ะ ได้หมดหนี้บ้าน หมดหนี้รถนะคะ มีความสบายอกสบายใจมากยิ่งขึ้น หรือบางคนนะคะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ มีความวิตกกังวลนะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็จะได้ปลดเปลื้องความกังวลเหล่านั้น ได้เจอแนวทางการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำ ได้รับการวินิจฉัยโรคที่เหมาะสมกับตัวคุณ เจอหนทางในการแก้ปัญหานะคะ หรือหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้ดี นี่แหละค่ะสัญญาณดีๆที่จะเข้ามา ดาวพระพฤหัสยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เมื่อดาวสหัชชะโคจรมาเป็นมรณะแก่ดวงชะตา สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายค่ะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้ง ความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอย แต่เมื่อดาวพระพฤหัสโคจรเดินหน้าเป็นปกติแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คนรอบข้างนั้นเข้าใจคุณมากขึ้นค่ะ มีอะไรให้พูดจากันด้วยเหตุและผล สัญญาณจากที่มันร้ายก็จะมีเกณฑ์กลายเป็นดีค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลบางคนนะคะก็จะได้เดินทางบ่อยมากขึ้นหรือได้ไปในที่ที่คุณไม่เคยไปได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตค่ะในช่วงที่ดาวมฤตยูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะนี้นะคะก็จะกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยี AI นะคะหรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ใหม่ๆคุณสามารถหยิบจับเอามาพัฒนาหรือเอามา adapt กับงานที่คุณทำได้ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนะคะการเปลี่ยนแปลงเมื่อมาอยู่ในเรือนมรณะมันก็ยิ่งส่งเสริมกันทำให้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยได้ข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆการที่โลกมันล้ำสมัยไปข้างหน้าเราจะอยู่นิ่งอยู่เฉยโดยที่ไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นเลยมันเป็นไปไม่ได้คุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้นะคะหรือบางทีถ้าคุณไม่ได้อยากเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นมันจะเข้ามาข้องเกี่ยวกับชีวิตของคุณโดยที่คุณนั้นจะต้องปรับตัวและเรียนรู้มันโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้นะคะมันจะมีเกณฑ์คิดมากคิดเยอะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและโดยมากการที่ดาวมาอยู่ในเรือนมรณะคุณคิดว่าตัวเองยังไม่มั่นคงมากพอนะคะแม้ว่าคนอื่นจะมองว่าโอ้ยชาวตุลเนี่ยเก่งแล้วงานมั่นคงแล้วหาเงินได้เยอะแล้วเรื่องราวต่างๆในชีวิตก็ดีแล้วแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะรู้สึกว่ายังต้องการมากกว่านี้อีกมันจะมีเรื่องของความอยากได้อยากมีรู้สึกไม่แน่นอนรู้สึกไม่มั่นคงจิตใจยังไม่โอเคกับสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะมีการผลักดันตัวเองมากขึ้นค่ะมีการกระตือรือร้นมีการเรียนรู้หาช่องทางใหม่ๆอยู่เสมอคุณจะไม่หยุดนิ่งแม้ว่าดาวจะอยู่ในเรือนเสียอย่างเรือนมรณะแต่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีพลังกายพลังใจในการบุกเบิกเพราะเมื่อเราพิจารณาดาวดวงอื่นๆประกอบด้วยอย่างเช่นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั้นก็จะอยู่ในทิศทางที่เรียนรู้สิ่งใหม่ก้าวหน้าพัฒนาต่อยอดมันจะเป็นในลักษณะนี้ดังนั้นในปี 2568 ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งค่ะที่ชาวลัคนาราศีตุลพยายามมุ่งมั่นที่จะสร้างความมั่นคงสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวคุณด้วยความที่คุณเป็นคนรักครอบครัวและด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ห่วงในเรื่องของฐานะสถานะต่างๆตำแหน่งหรือว่าสภาวะทางการเงินต่างๆคุณจะพยายามดิ้นรนและหาทางให้กับตัวเองได้อย่างแน่นอนค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลชาวตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณเพื่อให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นค่ะและชาวลัคนาราศีตุลท่านใดมีเวลานะคะสมัยอยากจะขอเสริมสักนิดนึงว่าให้หาเวลาทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะหมั่นที่จะทำบุญตักบาตรในตอนเช้าหมั่นรู้จักการแบ่งปันหมั่นรู้จักการเสียสละนะคะและทำเพื่อคนอื่นบ้างสิ่งดีๆเหล่านี้จะหนุนนำชีวิตคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษเราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณากันว่าในช่วงต้นปี 2568 นั้นแต่ละลัคนาราศีจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในด้านใด ซึ่งสมัยก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงต้นปีนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางคนก็เป็นด้านความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินตั้งแต่ต้นปีเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าในช่วงต้นปี 2568 แต่ละลัคนาราศีคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะอาจจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในช่วงนี้นะคะอย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูได้ทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ อยู่ในจุดที่เรียกว่าเรือนปัตตนิทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดชาวพิจิกนะคะแต่ดาวพระพฤหัสก็อยู่ในสถานะที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนค่ะ พอเข้าสู่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็จะมีทิศทางการโคจรที่เปลี่ยนไปค่ะเขาจะได้เดินหน้าเป็นปกติแล้วนะคะดังนั้นสัญญาณดีๆก็จะเข้ามาสู่ตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกมากขึ้น ประกอบกันอีกดาวหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นดาวใหญ่นั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวแห่งความเป็นความตายเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีค่ะ ดาวมฤตยูดวงนี้นะคะก็อยู่ในจุดที่เรียกว่าเล็งลัคนาราศีเกิดชาวพิจิกเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงจะส่งแรงกระเพื่อมต่อคุณเป็นอย่างมากเพราะดาวใหญ่ทั้งสองดวงอยู่ในสถานะที่เล็งลัคนาราศีเกิดแต่มันจะส่งเด่นชัดในช่วงต้นปี 2568 เพราะอย่างที่บอกไปว่าดาวพระเสาร์เริ่มเดินหน้าเป็นปกติ ไม่พอเท่านั้นนะคะสัญญาณดีๆเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วค่ะสำหรับชาวพิจิกนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาสถิตอยู่ในตำแหน่งเงินเงินทองทองนะคะพอเข้าสู่เดือนมกราคมดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานนี้ก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีพิจิกคะคุณจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของช่องทางการทำเงินช่องทางการหารายได้ มันจะดีมากขึ้นในช่วงต้นปี 2568 คุณจะมีความคล่องตัวค่ะหยิบจับหรือริเริ่มสิ่งใหม่ใดๆสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเงินเป็นทองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกสามารถต่อยอดงานที่ตัวเองทำอยู่ให้ลุล่วงสำเร็จได้ด้วยดีหรือบางคนนะคะก็เป็นสถานการณ์ของการริเริ่มสิ่งใหม่การบุกเบิกสิ่งใหม่อันนี้ก็ดีเช่นเดียวกัน ชาวพิจิกจะหาเงินได้ง่ายและเก่งมากขึ้นค่ะ การหาเงินการหางานของคุณมันจะเป็นไปอย่างคล่องตัวดาวพระอาทิตย์นะคะได้โคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณแล้วก็เล็งไปยังดาวพระพฤหัสบดีมันเป็นจังหวะที่ทำให้คุณนั้นก่อเกิดไอเดียมีหนทางใหม่ๆถัดมาจากนั้นดาวพระพฤหัสบดีนะคะก็โคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีธนู มาอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองค่ะดังนั้นคุณสามารถใช้ความรู้ที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญที่ตัวเองมีประสบการณ์ที่ตัวเองเคยผ่านมาเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกสมัยมองว่าจะเป็นช่วงที่คุณหาเงินหาทองได้จากความรู้ความสามารถของคุณเองหนึ่งสมองสองมือของคุณเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวผลักดันดวงชะตาของตัวคุณเอง ถัดจากนั้นดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา connection คนรอบข้างนะคะจะให้โอกาสในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ ช่วงนี้นะคะชาวพิจิกท่านใดที่รู้จักคนเยอะก็จะเป็นช่วงที่คุณได้เปรียบค่ะการรู้จักคนเยอะนั่นก็หมายความว่าช่องทางของโอกาสมันก็จะเยอะตามมีคนคอยสนับสนุนแนะนำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆคนหลายๆท่านนะคะช่วงปลายปีต่อเข้าต้นปี 2568 จะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยมากขึ้นด้วยได้ไปพบปะผู้คนได้ติดต่อเจรจาประสานงานที่หลากหลายเป็นช่วงเปิดกว้างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะดวงชะตาค่อนข้างเข้มแข็งเลยทีเดียวใครอยากจะขยับขยายงานนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานด้านใดก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นด้วย เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของคนในหมู่กว้าง หรือคุณอาจจะได้เป็นตัวแทนขององค์กรหรือหน่วยงานในบริษัทในสถานที่ทำงานของคุณ เพื่อไปแข่งขันไปประกวดนะคะ หรือว่าไปประชุมอบรมสัมมนาต่างๆค่ะ มันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ลึกๆโดยส่วนตัวของชาวพิจิกเองนะคะ จะมีนิสัยคือเป็นคนล้ำลึกค่ะ และเป็นคนที่มีแผนการอยู่ในหัว ไม่ได้ทำอะไรแบบ สักแต่ว่าจะทำไม่ใช่แบบนั้น ชาวพิจิกนะคะ จะมีความคิดอยู่ในหัวอยู่ในสมองตลอด คุณรู้ว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำทีหลัง คุณรู้ว่าจะจัดการและรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไร คุณเป็นคนที่ฉลาดมากๆนะคะสำหรับชาวพิจิก ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง มันก็จะมีให้คุณเห็นในช่วงต้นปี ดาวพระพฤหัสจะเริ่มโคจรเดินหน้าเป็นปกติ แล้วก็โคจรร่วมกันกับดาวมฤตยู สัญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองมันจะดีมากขึ้นค่ะ นี่คือจุดที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นได้ชัดอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยนะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการลงทุน การต่อยอด การเทรดหุ้น กองทุนน้ำมันทองคำหรือเหรียญต่างๆ มันเป็นจังหวะที่คุณจะกอบโกยผลกำไรได้ดีค่ะ โอกาสของคุณเข้ามาแล้วนะคะ ระยะนี้เหมาะมากที่จะศึกษาหาความรู้วางแผน หรือมองหาช่องทางมองหาลู่ทางในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ ในการหาเงินจากช่องทางใหม่ๆ บางคนอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือ AI หรือไม่เช่นนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยสนับสนุนและผลักดันชาวลัคนาราศีพิจิก ให้มีความก้าวหน้าในเรื่องของการหาเงินหาทองได้เป็นอย่างดีและสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ นอกเหนือจากเงินที่คุณได้มาจากการทำงานที่มันจะเด่นชัดในช่วงต้นปีหน้าแล้ว มันยังมีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบฟลุกๆ ได้เงินแบบที่คาดไม่ถึงค่ะ บางครั้งนะคะ การที่คุณทำมากคุณคาดหวังว่ามันจะต้องได้มากกลับมา แต่สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกกลับกลายเป็นว่าคุณทำน้อย หรือทำแบบพอดีพอดี สุดท้ายมันอาจจะได้ผลตอบแทนที่มากเหนือความคาดหมายของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสัญญาณดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงต้นปี 2568 ที่สมัยอยากจะมาบอกมากล่าวกันนะคะ ประการต่อมาชาวพิจิกคะแม้ว่าการเงินการทองของคุณจะมีโอกาสขยับดีขึ้น หรือมีทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างไร ก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องของการเงินการทองค่ะ เพราะมันอาจจะมีคนบางคนหรือกลุ่มบางกลุ่มนะคะ เข้าหาคุณ เข้ามาใกล้ชิดตีสนิทกับคุณ เพื่อที่จะหวังเอาผลประโยชน์ เพื่อที่จะมาล่อลวงหรือว่าชักชวนคุณไปทำในสิ่งที่มันไม่ดี หรืออาจจะฉ้อโกงคุณประมาณนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องรอบคอบในเรื่องนี้ให้ดีค่ะ อย่าไว้วางใจใครในด้านการเงินการทองหากมีธุรกรรมสำคัญสำคัญทางด้านการเงิน ก็ขอให้คุณจัดการด้วยตัวคุณเอง ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เคยไว้วานหรือใช้งานลูกน้องให้ไปจัดการเรื่องเงินแทนคุณนะคะช่วงต้นปีก็เพลาๆลงก่อนค่ะจัดการเองก่อนค่ะอย่าเพิ่งมอบหมายภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองให้คนอื่นจัดการแทนจะดีกว่านะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษเราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณากันว่าในช่วงต้นปี 2568 นั้นแต่ละลัคนาราศีจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในด้านใด ซึ่งสมัยก็ต้องขอบอกตรงนี้ไว้เลยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต่อแต่ละลัคนาราศีในช่วงต้นปีนั้นมีความแตกต่างกันค่ะ บางคนอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางคนก็เป็นด้านความรักความสัมพันธ์บางคนนะคะก็จะมีข่าวดีเรื่องของการเงินการทองเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเกณฑ์เสียเงินตั้งแต่ต้นปีเลยก็เป็นไปได้ดังนั้นเรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าในช่วงต้นปี 2568 แต่ละลัคนาราศีคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะอาจจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะอย่างที่หลายๆท่านทราบกันดีนะคะว่าในขณะนี้ดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณนั้นได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาและดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ใหญ่ดวงนี้นะคะก็อยู่ในจังหวะที่โคจรวิปริตผิดเพี้ยนร่วมกันกับดาวมฤตยูค่ะซึ่งดาวมฤตยูเองก็ถือว่าเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้าแห่งความเป็นความตายนะคะโคจรสถิตร่วมกันกับดาวพระพฤหัสอยู่ในเรือนอริเช่นเดียวกัน ในระยะที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีธนูอยู่ในสภาวะที่ต้องต่อสู้บุกเบิกฝ่าฟัน เจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะ พอเข้าสู่ในช่วงต้นปี 2568 สมัยก็ไม่ได้หมายความว่าอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นมันจะลดน้อยถอยลงนะคะ แต่มันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของคุณจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีจะทำการโคจรเดินหน้าในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ค่ะ เมื่อดาวประจำตัวเข้มแข็งนะคะ ตัวคุณก็จะมีเรี่ยวแรง มีกำลังใจ มีพลังกายค่ะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีโอกาสบรรลุและสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีไอเดียมีปัญญาในการแก้ไขปัญหา ได้เจอกับแนวทางอะไรใหม่ๆค่ะ ดาวมฤตยูเองก็โคจรสถิตอยู่ในเรือนอริ หลายๆคนนะคะสามารถที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ หรือไม่เช่นนั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณได้บุกเบิกสิ่งใหม่ๆ อาจจะเจอกับสิ่งที่คุณไม่ถนัดนะคะ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนของชาวลัคนาราศีธนู สมัยมองถึงสภาวะของการทำงานเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะเจอกับงานที่ท้าทาย งานที่คุณไม่ถนัด หรือชาวลัคนาราศีธนูบางคนอาจจะมีบทบาทหน้าที่ใหม่ๆที่คุณไม่คุ้นชินไม่คุ้นเคยค่ะ ซึ่งในช่วงต้นปี 2568 มันจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆนะคะ รวมไปถึงในระยะนี้ชาวธนูจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีด้วย จากเดิมนะคะ ผู้คนรอบข้างอาจจะไม่ได้ support หรือหนุนนำคุณเท่าที่ควรค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เคยเข้าหาก็อาจจะต้องห่างไกลหรือมีเกณฑ์ให้เขาหมดศักยภาพในการช่วยเหลือคุณ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ค่ะ อาจจะพึ่งพาคนอื่นได้ยากเพียงแต่ว่ามีคำแนะนำมีที่ปรึกษา ก็เลยส่งผลทำให้ชาวธนูนั้นมีความสบายใจมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีธนูคะในช่วงตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปอย่างที่สมัยได้กล่าวว่าดาวพระพฤหัสจะเริ่มโคจรเดินหน้านะคะ ก็จะเป็นสัญญาณดีๆในชีวิตของคุณค่ะ คุณจะมีทิศทางในการรับมือกับปัญหา การที่ดาวประจำตัวมาอยู่ในเรือนอริมันบ่งบอกได้หลายๆด้านนะคะ บางคนมีปัญหาสุขภาพ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนูมีการดูแลสุขภาพหรือต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองได้ดีมากขึ้น ใครที่มีภาระหนี้สินนะคะ หรือมีปัญหาทางการเงิน จะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีธนู ได้ปลดเปลื้องพันธนาการต่างๆ ที่มันเคยผูกมัดตัวคุณไว้ค่ะ มีโอกาสได้เจอช่องทางใหม่ๆในการหาเงินหาทอง แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องพึงระมัดระวังไว้นั่นก็คือ เมื่อหาเงินหาทองมาได้มากเท่าไหร่ก็ตาม มันมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปกับครอบครัว ใช้จ่ายไปกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดิน อาจจะต้องเสียเงินก้อนในระยะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ และดาวพระพฤหัสนะคะนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุดาวพันธุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริคุณจะมีปัญหากับคนในบ้านบ่อยครั้งค่ะ ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือมีปัญหาที่ญาติพี่น้องผิดอกผิดใจกันเองมีเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นในบรรดาเครือญาติไม่เช่นนั้นนะคะก็อาจจะมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถหรือมีเกณฑ์บางอย่างนะคะที่จะต้องเกิดความเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่อาศัยเกี่ยวกับทำเลที่ตั้งร้านค้าสำนักงานออฟฟิศเป็นไปได้นะคะ ปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้ค่ะมันยังคอยแทรกคอยรบกวนตัวคุณอยู่ต้องตั้งสติให้มั่นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูแต่ถ้าเราพิจารณาดูโดยภาพรวมแล้วนะคะดาวพระศุกร์ก็โคจรสถิตอยู่ในตำแหน่งที่ดีนั่นหมายถึงเรื่องการเงินการทองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะจัดสรรเรื่องการเงินได้ดีขึ้นได้โชคเป็นเงินนะคะซึ่งบางคนได้มากได้น้อยมันก็แตกต่างกันตามพื้นดวงชะตาค่ะแต่อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาทางด้านการเงินนั้นจะโดดเด่นมากยิ่งขึ้นและมีเกณฑ์ที่คุณจะได้หาซื้ออะไรใหม่ๆมาครอบครองค่ะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินใหม่ๆบางคนได้ซื้อเครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับความสวยความงามใช้จ่ายเงินไปกับการท่องเที่ยวค่ะ ทิศทางจังหวะชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูจะเปลี่ยนแปลงเด่นชัดในช่วง 14 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะไหนจะเรื่องของงานไหนจะเรื่องของโอกาสผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support สุขภาพร่างกายที่จะสมบูรณ์และแข็งแรงมากขึ้นจิตใจของคุณที่จะพัฒนาไปข้างหน้าไม่หดหู่ไม่ได้รู้สึกท้อถอยเหมือนช่วงที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างมันจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะสมัยมองว่านี่เป็นสัญญาณดีๆที่คุณจะได้รับในช่วงต้นปี 2568 ชาวลัคนาราศีธนูอยากจะริเริ่มทำอะไรนะคะก็สามารถที่จะวางแผนได้เริ่มคิดเริ่มลงมือได้นะคะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าชาวธนูเกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือการต่อยอดคุณต้องประเมินตัวเองให้ดีนะคะอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวอย่าทำอะไรเกินความเหมาะสมค่ะอย่างเช่นความสามารถของคุณน่ะจะลงทุนได้เพียง 100,000 บาทเท่านั้นแต่คุณไม่อยากจะลงเพียง 100,000 กลับกลายเป็นว่าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาลงทุนไปทีเดียวเลย 500,000 แบบนี้นะคะมันก็เสี่ยงจนเกินไปดังนั้นจะทำอะไรสมัยจึงอยากจะเตือนว่าให้คุณประมาณตัวเองจะดีที่สุดค่ะเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในภพเรือนที่เสียอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวของความขัดแย้งเรื่องราวที่มันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดหรือเป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะชาวลัคนาราศีธนูคะอีกด้านหนึ่งที่สมัยอยากจะเตือนกันไว้ว่าคุณอาจจะเจอได้ในช่วงต้นปี 2568 คือเรื่องของคนนะคะให้ระมัดระวังคนหลอกลวงให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับคุณเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างจากตัวคุณเพราะคุณอย่าลืมนะคะว่าในจังหวะที่ดาวประจำตัวของคุณเข้มแข็งคุณจะมีความเฉิดฉายมีความโดดเด่นหลายๆคนอาจจะจับจ้องคุณอยู่พอเขาเห็นว่าคุณเริ่มได้ดิบได้ดีเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมหรือเข้ามาผูกพันมาข้องเกี่ยวกับคุณมาสานสัมพันธ์กับคุณซึ่งคนเหล่านั้นต้องดูให้ดีนะคะว่าเขามาดีหรือมาร้ายอย่าประมาทในเรื่องของคนค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูนะคะชาวธนูท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ